สี่สามสอง
กลับมาแล้วช่วงสุดท้ายนะคะ Speak Out Happiness is นะคะก็โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาเปื้อนความสุขนะคะไม่ได้ออมกันไว้เลยมีความสุขกันมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
พูดอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
มาถึงตอนนี้เราก็มีความสุขกันนะฮะ
ค่ะคุณก้องกำลังจะดูเมากลิ่นไมโครโฟนตัวเองนะคะวันนี้คงหนักข้อขึ้นเต็มทีแล้วเรามาดูกันดีกว่านะคะที่เรามาส่งต่อความสุขกันยอดเงินไปอยู่ที่เท่าไหร่
ค่ะ ยอดเงินไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณท็อป
ค่ะคุณน่าจะอ่านบ้างนะมานี่ค่ะ
ยอดเงินไปอยู่ได้ทั้งขายเสื้อฉันเห็นฉันเห็นฉันไม่ได้โง่
ดูไม่ออกจริงๆขนาดเด็กยังดูไม่ออกเลยอะ
และสำหรับ ห้า สี่ สาม สอง และสำหรับยอดเงินวันนี้ทั้งขายเสื้อสามทีมและยอดเงินจากการเล่นเกมรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้โห แน่นอนนะคะนี่นะคะเป็นเงินที่ทุกคนร่วมกันส่งมอบความสุขให้กับน้องๆนะคะแต่ที่ขาดไม่ได้ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตมากๆเลยอุปการะสถานที่ให้เราได้มาส่งมอบความสุขกันอย่างนี้นะคะและวันนี้นะคะทางเมืองไทยประกันชีวิตอุ้ยน่ารักเขามีอีกตัว
ทำไมฮะ
เขามีของที่ระลึกมอบให้กับน้องๆ เอ เอฟ เจ็ด ทั้ง สิบสอง คนด้วยดูสิให้สถานที่แล้วยังให้ของอีก
ห้า แล้ววันนี้ทุกอย่างฟรีหมดผมบอกก่อนนะฮะไม่ใช่แค่นี้นะฮะเสื้อที่ทำมาเราไม่ได้ตัดต้นทุนเราบริจาคทั้งหมดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ โอ้ค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอเรียนเชิญนะคะ
ปรบมือปรบมือหน่อย แล้วก็ปรบมือให้กับเมืองไทยประกันชีวิตด้วย
เชิญท่านขึ้นมาบนเวทีเลยคุณรัชดาพุ่มสุวรรณผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ
ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ คุณรัชดาเชิญเลยนะฮะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญคุณรัชดาเลย
มอบนะคะเป็นตุ๊กตากูปรีค่ะ
มอบนะ เป็นผู้หญิงจะเป็นกูปรีตัวเมีย
ค่ะ
นะมอบให้ค่ะ
ให้น้องๆ เอ เอฟ เจ็ด ของเรานะคะ
ค่ะผู้หญิงเลยผู้หญิง
เดินมาเลยลูกเดินแต่เออมาทางนี้เออแล้วก็ไปต่อแถวตรงนู้นลูกเออเออ
เออรับลูกเออจะ เออเออ วนวนลูกมารับปริญญาลูก
ดีมากลูกน่ารักมาก
ผู้ชายผู้ชายแล้วต้องผู้ชายมาแล้วไงนี่ไม่เห็นเหรอผู้ชายจะตบเลย
ตัวผู้ชาย ใส่กางเกงใส่กางเกงไปสี
เออ
พอไม่หล่อเราก็ผลักใส่มันเต็มที่ค่ะพี่
เป็นตุ๊กตากูปรี
ค่ะชะนีลูกชะนีน้อย ก็ต่างเด็กผู้หญิง
ผู้หญิงน่ารักใส่กระโปรง
ค่ะ
นั่นคุณรัชดาน่าจะทำตุ๊กตาผู้ฉิงนะผู้ฉิง
กระเทย
ชื่ออีปรี
ค่ะ น้องกรีนนะคะ
น้องกรีน
เห็นอยากกินหมี่กรอบ ค่ะ
และน้องน้ำแข็ง
อยากจะขอมิกเซอร์น้องน้ำแข็งเนี่ย
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวค่ะยังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวเราก็ขอเชิญให้คุณรัชดาพุ่มสุวรรณบนเวทีนี้นะคะและแน่นอนยอดเงินที่เราได้แจ้งให้ทราบนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีตัวแทนจากน้องๆสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดขึ้นมารับนะคะต้องขอเชิญน้องๆวันนี้เป็นตัวแทนของทั้งบ้านเลยห้าคนนะคะรวมทั้งคุณครูด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กๆด้วยจ้า ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวพิตตี้จะถือป้ายให้
มาทางนี้นะเออ
อ่ะ ไม่ดูเหมือนคุณท็อปทำคนเดียวเลยเนาะ
กินเครื่องดื่มบำรุงกำลังไหม
อะไรฮะ
กินแรงอ่ะ
เอ๊ะมันด่าเรานะเนี่ย
ต้องไปทางด้านนู้นนะคะเดี๋ยวพี่จะเดินไปเองนะคะ
อะไรฮะ ไอ้ไก่มอมาคุณไปไหน
ฮะ ตัวแทนค่ะนี่ค่ะพวกน้อง
ตัวแทน เอเอฟเชิญลูกใครลูก
เออเอาถือเถอะลูกปอประตูน้ำมาลูก น้องปอมาปอนะคะปอกับฝ่ายหญิงใครฮะ
ปอปอมาด้วยปอปอ
นิวนิวมาใครอยู่ใกล้มาเลยลูกเออ
เอามายืนลูกข้างหน้าลูกมาเลยลูก อ่ามายืนรับเลยลูกยืนรับอาจารย์เชิญค่ะน้องๆค่ะแปลกระบงมาใกล้หน่อยค่ะแปลกระบงมาใกล้หน่อยค่ะแปลกระบงมาใกล้หน่อยค่ะ
ค่ะ
และนี่คือภาพนะคะของการส่งความสุขปลายปีนะคะของรายการ Speak Out และ เอ เอฟ เจ็ด ขอบคุณนะครับ
น่ารักมาก
สำหรับเงินที่มอบให้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะที่เป็นตัวแทนนะคะจากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะคะกล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
ในนามของสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณามอบสิ่ง เหล่านี้ให้กับเด็กๆน้องๆทุกคนนะคะและเราจะนำเงินส่วนนี้ไปเป็นทุนการศึกษาของเด็กต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับของที่วันนี้ทุกคนแฟนคลับของ เอ เอฟ นะฮะทุกคนนำมาอยู่ด้านข้างสองฝั่งนี้เราจะมอบให้กับคุณครูไปด้วยเลยเอาปรบมือตัวเองหน่อยครั
ค่ะ โอ้โห
บ
น้ำใจไหลหลั่งความสุขท่วมท้นนะคะและแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเรามีดอกไม้สวยๆจากทางรายการของเรานะคะจากร้านบางกอกไฉไลรับจัดดอกไม้สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับช่อนี้นะคะมอบให้เป็นที่ระลึกและก็เป็นการแสดงความขอบคุณให้กับคุณรัชดาพุ่มสุวรรณนะคะ
ฮะ
เป็นตัวแทนจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ค่ะและ
แล้วอีกหนึ่งช่อนะคะมอบให้กับน่ารักมากๆน้องๆ เอ เอฟ เจ็ด ค่ะ ทุ่มเทมากนะคะมาร่วมสนุกเล่นเกมนะคะ
มอบให้กับตัวแทนรับตัวแทนรับตัวแทนรับอู้จะตกตัวตกตัวเอามาลูก
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับเสื้อผ้าของเรานะคุณก้องขา
ค่ะ ค่ะเอามาเองค่ะ
ค่ะเอามาเองทั้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วต้องขอขอบคุณ
อ๋อไม่ใช่เสื้อผมสูตรผมจาก จี สองพัน
เอาเหรอเหรอดูป้ายของฉันสิ
เธอเอามาเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวนี้ของเขา
จี สองพัน
อ๋อค่ะสำหรับชุดพิธีกรหญิงต้องขอขอบคุณ จี สองพัน
Yes
อย่า
ออกเสียงออกเสียงให้ถูกนะฮะ จี สองพัน
เด็กผู้ชายคนนี้กรี๊ดดังมากเลยแสบหูมากเลยอะนะคะต้องขอบคุณนะคะ
เออ
ก็หวังว่าเทปพิเศษของเรานะ Speak Out Happiness Is นะคะจะส่งมอบความสุขแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ดีๆอย่างนี้ให้ความสุขกันเต็มที่แล้วก็แฟนๆ Speak Out ของเราอิ่มเอมกันนะคะวันนี้นะคะ
ครับ ฮะ ยังไม่จบแค่นี้คุณท็อปฮะในช่วงท้ายเรายังมีโชว์เคสนะฮะของน้องๆทั้งสิบสองคนด้วยต้องติดตามชมอย่าพลาดไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ เอฟ เจ็ดเปลี่ยนเสื้อผ้าลูก เอฟ เจ็ดเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วลูก
เสื้อผ้าแป๊บเดียวค่ะเปลี่ยนแป๊บเดียวค่ะ
ขอบคุณคุณรัชดามากมากคุณรัชดาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ดีใจด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวเขาไม่ต้องห่วงว่าจะวิ่งไปเปลี่ยนไหนไกลมีกระโจมอกอยู่ข้างหลังค่ะสวมปุ๊บใส่ปั๊บร่วมส่งความสุข